ครับ สวัสดี FC ร่วมช่องนะครับ ผมเอกแม่สายนะฮะ ครับ วันนี้ก็ มี ของดีๆมาฝากท่านผู้ชมทาง FC นี้นะครับ คือว่าวันนี้เรา มาทำอาหาร หากินกันมื้อหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอาหารสุขภาพนะฮะ ก็เมื่อ2 วันที่ไป โรงพยาบาลมานะครับ ก็รู้สึกว่า ค่าไตนะครับ มันจะลดลงนิดหน่อยนะฮะ แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในขั้นที่ ยัง รับได้อยู่นะครับ หมอท่านก็บอกว่า โรคไต นะครับ ที่มันลดลงมา เราก็อายุขนาดนี้แล้วนะครับ 60 กว่าจะเกือบ 70 เนี่ยนะฮะ ค่าไตระดับนี้ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับ ก็อย่างชื่นใจหน่อยหนึ่งนะฮะ วันนี้เรามาเสนออาหารนะครับที่จะ ช่วยให้ท่านผู้ ชมนะครับที่ เบื่ออาหารนะฮะที่ไม่รู้จะทำอะไรกินนะครับ วันนี้ผม ก็ เข้าในครัวนะฮะไม่รู้จะทำอะไรก็เลย เห็นลองกองเนาะ ครับเป็น ผลไม้ที่มีชนิดหวานนะครับ นะฮะ ก็เลย นำมาทำกับข้าวกิน นะฮะ ครับ ก็เลยมาทำเป็นข้าวผัดนะ ยังไงเรามาติดตามกันดีกว่านะครับ รสชาติก็ถือว่าดีแล้วก็ อร่อยนะฮะ ออกเปรี้ยวออกหวานนะครับ แล้วก็มีรสชาติหอมนะฮะอร่อยมากเลยนะครับ ไม่เชื่อลองทำกันดู นะฮะ เริ่มต้นนะครับเราก็ เตรียมลองกองนะครับ สัก สองผลหรือว่าสามผลก็ได้นะครับ มาทำการล้างนะแล้วก็ปอก เปลือกออกนะครับ เอาเนื้อในนะฮะ เอาเมล็ดออกก็ได้ หรือว่าไม่เอาเมล็ดออกก็ได้นะครับ แต่ผมเอา ทั้งเมล็ดเลยนะเพราะว่าลองกองบางผลนี้ไม่มีเมล็ดนะครับ ทีนี้เราก็เตรียม หัวหอมนะครับสักหนึ่งหัวนะฮะ หั่นเป็นชิ้นๆนะครับเราเตรียมไว้นะครับ เตรียมหัวหอมเสร็จแล้วนี้เราก็เตรียมเนื้อหมูสักชิ้นหนึ่งนะครับประมาณสัก ก้อนไข่ไก่ก็ได้นะฮะเราทานคนเดียวนะครับ สักประมาณเท่าก้อนไข่ไก่ก็ได้นะครับ เป็นหมูสามชั้น หรือว่าหมู เนื้อแดงเลยก็ดีนะครับ ครับนำมาหั่นแบบ เกือบละเอียดนะฮะ ครับพอเคี้ยวได้นะฮะบางคนฟันดีบางคนฟันไม่ดีนะครับ ก็หั่นชิ้นเล็กๆหน่อยก็ได้นะครับ เพื่อจะให้สุกเร็วนะฮะ เตรียม เนื้อหมูนะครับเสร็จแล้วก็ นะฮะเตรียม น้ำมันพืชนะครับผมใช้น้ำมันรำข้าวนะฮะแล้วก็เตรียม แม็กกี้ นะครับแต่น้ำตาลเราไม่ใส่นะชูรสเราไม่ใส่นะฮะ แล้วก็ เกลือเราจะไม่ใส่นะครับเราจะใช้แม็กกี้นะฮะเพียงเล็กน้อยนะครับเพราะว่าคนที่เป็นโรคไตเนี่ยนะครับทานเค็มไม่ได้นะฮะ ครับ แล้วก็ทานของมันเนี่ยไม่ได้ด้วยนะครับดังนั้นน้ำมันรำข้าวเราใช้นิดเดียวนะฮะ จากนั้นก็เตรียมข้าว นะครับ ถ้วยหนึ่งนะฮะเท่าที่เราจะทานหมดนะฮะ ครับเสร็จแล้วเรามาเตรียมทำกันเลยดีกว่านะฮะว่าทำยังไงก่อนนะครับ เริ่มแรกนะฮะเราก็เปิดไฟนะครับเอากระทะตั้งไฟเลยนะฮะใส่น้ำมัน รำข้าวไปนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็ นะฮะ ให้น้ำมันร้อนก่อนนะครับใส่กระเทียมลงไปนะครับ แล้วก็คนๆนะฮะให้กระเทียมออก เปลี่ยนสีนิดนึงนะฮะเพื่อจะให้กลิ่นกระเทียมเนี่ยนะออก รสชาติแล้วก็มีกลิ่นที่หอมนะครับ เราก็ใส่หมูนะฮะ ลงไปก่อนนะครับเพื่อที่จะผัดให้ ชิ้นของเนื้อหมูที่ เกือบละเอียดนะฮะ หรือจะใช้หมูบดก็ได้นะครับท่านไม่มีนะฮะ ครับก็ผัดหมูนะฮะผัดหมูให้สุกนะฮะ พอผัดหมูให้สุกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ใส่ ข้าวลงไปเลยนะครับผัดนะฮะ แต่บางคนก็ใส่ไข่ก่อนนะครับแต่ไม่เป็นไรนะฮะจะใส่ข้าวก่อนหรือว่าใส่ไข่ก่อนก็เหมือนกันนะครับแต่ผมนี่ตอนนี้ใส่ข้าวก่อนนะฮะก็ผัดข้าวนะครับให้สุกนะฮะ ครับ ผัดข้าวให้สุกให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับให้เข้ากับหมูเข้ากับกระเทียมนะครับแล้วก็คลุกน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็แหวกตรงกลางนิดนึงนะครับ ตอกไข่ใส่ลงไปนะฮะทิ้งไว้แป๊บหนึ่งพอไข่เริ่มสุกแล้วนะฮะเริ่มสุกแล้วเหลือนิดนึงนะแล้วก็ทำการคลุกกับข้าวนะครับ จากนั้นก็ นะ คลุกเข้ากันให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ใส่ คลุกเข้ากันให้เข้ากันนะครับ ใส่ลองกองนะครับที่เราเตรียมเอาไว้นะฮะประมาณสัก2ลูกหรือ3ลูกก็ได้นะครับใส่มากเดี๋ยวจะหวานเกินไปนะฮะ ลองกองนี้จะมีรสหวานแล้วก็ออกอมเปรี้ยว นะครับ ดังนั้น นะเหมือนกับเราใส่มะนาวเลยนะแทนมะนาวได้นะครับ สบายเลยแทนน้ำตาลนะฮะ แล้วทีนี้พอใส่ลองกองเข้าไปเสร็จนะครับแล้วก็คลุกเคล้ากันให้ดีให้เข้ากันนะครับ ครับแล้วก็ผัดจนสุกนะฮะ ผัดจนสุกดีเลยนะครับ แต่ว่าบางท่าน นะครับอาจจะใช้ ต้นหอมนะฮะเพื่อจะช่วยให้ ข้าวนะครับมีรสชาติที่หอมนะครับแต่ว่าหัวหอมแดงที่เราใส่ไปครั้งแรกแล้วนะตอนที่ผัด นะครับ มันก็มีกลิ่นของหัวหอมอยู่แล้วนะกลิ่นของต้นหอมอยู่แล้วนะครับ นะก็ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับหรือว่าใครมี ต้นหอมนะครับก็ใส่เข้าไปทีหลังนะฮะหรือว่าผักชีก็ใส่เข้าไปก็ได้นะครับแต่ผมใส่หอมฝรั่งนะเพราะว่าข้างบ้านมีต้นหอมฝรั่งอยู่นะครับก็ไปเด็ดมานะฮะก็มาใส่นะครับ แล้วก็ผัดนะฮะโอ้โหอร่อยมากเลยนะครับก็ถือว่าเป็นกับข้าวอีกจานหนึ่งที่ อร่อยนะอร่อยมากจริงๆนะครับก็เลยทนไม่ไหวนะครับนำมา ทำเป็นคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับท่านที่มีอายุเริ่มมากนะแล้วก็เบื่ออาหารนะครับ ถ้าหากว่าลูกเต้าเราซื้อลองกองซื้อผลไม้อะไรมานี่นะฮะก็ลองทำดูนะครับจะเป็นเงาะหรือเป็นลองกองหรือว่าจะเป็นองุ่นอะไรก็นะฮะ ลองทำดูนะครับเป็น ข้าวผัดนะฮะผลไม้อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อร่อยมากๆเลยนะฮะ ครับคลิปนี้ก็คิดว่าคงเป็นประโยชน์นะครับกับท่านผู้ชมเป็นอย่างมากเลยนะฮะถ้ายังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ให้กำลังใจผมบ้างก็แล้วกันนะฮะ ครับคลิปนี้ลำลากันไปก่อนนะฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ